ข้าบอกตัวเองข้าใช้จิว ต้องได้กินข้าวดีๆ ข้าวสารมันชั้นดีข้าวสารไข่มุกชีวิตของเราจะมีสิบปีได้กี่ครั้ง พี่น้องทุกคนข้าใช้จิวจะเลิกเป็นโจร
พวกโจรป่ามันโลภมาก
เปลี่ยนอาชีพมาค้าขาย
โจรมันรู้แต่ปล้นชิงเงินทองของคนอื่น
ข้าจะฉีกหน้าผู้หญิงสารเลวจะรู้ไหมคำว่าตายเขียนยังไง เฮ้ย ชายโฉดหญิงชั่วที่อยู่ข้างใน คนแรกแต่ทางทำมาหากินพวกเรา อีกคนมันบ้ากามข่มขืนผู้หญิง
ตัดทางทำกินพวกเรา บ้ากามข่มขืน
ข้าจะใช้ชีวิตของข้าเพื่อปกป้องชีวิตไฉจิว
จะให้หลานชายข้าตายใช่ไหมงั้นคนผมขาวก็ส่งคนผมดำ
เอากุญแจคืนมา
เอาสมุดบัญชีคืนมา
เอามาให้หมด
การค้าของท่านพี่ควรยกให้ลูกชายคนโตเป็นผู้สืบทอด
เขาไม่เห็นข้าเป็นลูกชายนานแล้ว
จะบอกจะปกป้องข้าด้วยชีวิตข้าใช้จิวจะพูดอย่างเป็นธรรมว่ากุญแจพวงนี้มันคือโซ่ตรวนของชีวิตมันจะมัดเจ้าไปจนตายผู้หญิงสารเลว
เจ้าจะแก้แค้นไปแก้แค้นเจียงปี้เหวินเถอะ
ข้ายังไม่ตายข้าจะแก้แค้น
ท่านพี่ฝากข้าไว้ข้าต้องรักษากิจการเอาไว้
เขาจ้างและข้าฆ่าคนถ้าเราช่วยเขาปิดบังเราจะไม่มีความเป็นคน
ไอ้คนสารเลวข้าจะฆ่ามัน จะต้องตายด้วยมือของข้า ข้าจะขวางข้าข้าจะฆ่าเจ้า
愁云和月之间，也不孤单。